กองทัพเดินด้วยท้อง ประชาชนเดินด้วยเท้า ถ้าไม่ได้กินข้าวเท้าก็เดินไม่ไหว เพราะนั้นของที่แพงอยู่ในท้องตลาดค่าแรงที่ต่ำท่านก็คงจะนำไปพิจารณาในสภา ตอนนี้คนงานถูกปลดคนงานตกงานกันเป็นแถว ตอนนี้คนที่อยากทำงานก็ไม่มีงานทำราคายางตกต่ำสินค้าทางด้านการเกษตรไม่มีราคาท่านนายกคนใต้แทบจะอยู่กันไม่ได้
อยู่ไม่ได้ก็ย้ายดิมีปัญหาอะไรกันนักหนาฮะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ได้แต่บ่นแล้วคุณจะบ่นทำไมบ่นแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าฮะดีขึ้นไหมล่ะ ผมถามหน่อยสิ คนเรามันก็ลำบากเหมือนกันทั้งประเทศคุณจะเอาอะไรฮะ วันนี้ผมออกมาเพื่อจะช่วยเหลือพยุงเศรษฐกิจพยุงประเทศชาติถ้าผมไม่ออกมาวันนั้นประเทศอยู่ไงนองเลือดกันเท่าไหร่คนตายเท่าไหร่ถามหน่อยดิคุณรู้ไหมล่ะฮะ อะไรนิดอะไรหน่อยคุณโทษแต่นายกอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆคุณทำมันเองมากดิอะไรที่ต้องมาบอกทุกอย่างฮะว่าไงว่าไงมีอะไรคุยที่บอกที่มีอะไรว่าไงฮะ
คนเรียกู จะโตแรงเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยเป็นค่อยไปดิรัฐบาลเข้ามากี่วันแล้วทำวันนี้จะให้ดีวันนี้มันจะดีได้ไงมันต้องค่อยเป็นค่อยไปปัญหาของประเทศชาติมันหลายเรื่องหลายราวปัญหาที่มันสะสมที่ทำกันมาฮะแล้วจะแก้ไขวันเดียวมันจะได้ยังไงฮะเวลาดิใช้เวลาหน่อยดิ ประเทศไทยตอนนี้เป็นของใครของทุกคนใช่ไหมมีอะไรก็คุยดิใช่ไหมล่ะ
พ่อเดี๋ยวเปียกกูแลกเกณฑ์ร่างจึงกันเลย ใจกองอีแรกเจอนะ
กลัวอะไรติดหลัง เมืองนี้มันเป็นประชาธิปไตย การทำงานของรัฐบาลมีอะไรผิดเป็นอะไรผิดพลาดเราวิจารณ์กันได้ดิเมืองนี้เป็นประชาธิปไตยแล้วใครจะจับใครอ่ะฮะว่าไงว่าไงมีอะไรคุยดิคุยตรงๆเลย
อ๋อแต่มึงนะกูไม่อุ่นเปรตกับมึงแล้ว ทางไปเดี๋ยวก็แต่มึงนะ
คุยแล้วคุยมันตลอดดิอย่าหนีปัญหาดิคุยจบดิคุยดิมีอะไรมีคุยดิคุยเลยคุยมาเลยมีปัญหาอะไร
อย่าตามกูมาแล้วดูไปปอดปอดเลย
จำได้ไหม ตายายยังจำได้ไหม พ่อลุงจำได้ใจไหม เล่นไฟกันอยู่ทางผี ช้อนอาเล็ก ต้องรักกัน อากูปันไอชามากี อาทองดี อาณพันต่อกัน อยากจะเห็น หน้ามาเดินด้วยกัน พ่อลุงมาจับมือกัน เอเราคงไปนาดี
พวกเรา ต่างมาละจุมนุม ต่างกลุ่มละแต่กลุ่มใจนะเอาจะมากันละจะมากันละจะมาอันนี้เออเออรวมมิตรเอาเอาจิตละมาเจนบานนะ ชารันชารันเล่นอยู่เออตุกปุ่งตุกโกตุกกันละนา เราจะทำตามสัญญา ภาวะลาอีกห้าปี แล้วกี่ปลากับดีปรีจะมีราคา ขอให้คุณจงไว้ใจ และศรัทธา โอ้โห
กูบอกแล้วเพื่อนเพื่อน มึงไม่คว้างเรื่องกับกู กูแล่งแล้ว ว่ามึงอย่ามายอ มึงอย่าก็กี่เล็กเล่นเดียมาแล้วดิ มันแล้วน้องเจ้าหยุดแล้ว แรงก็จะมึงหลุดจากกูไป ก็คนนี้มึงอย่าก็กี่เล็กเล่นลูกเจ้าป่าวิ่งหมดแล้ว แม่อ้วนยกขึ้นแหลนปนแล้วทีนี้ เล่นกับเคยเจ้าป่าไปหมดแล้วจานมาที่วายเปรตที่ไม่จับลอยเลย พอตันจำนงแหลนปนวัดแล้ว ได้เรื่องแล้วทีนี้
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน รายการคืนความสุขให้คนในชาติโดยผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคสชในการดูแลประเทศชาติตอนนี้ ผมคิดหวังเหลือเกินว่าประเทศเราก็ต้องดีไปข้างหน้า คนไทยที่ไม่ต้องการจะช่วยเหลือหรือไม่ชอบการทำงานของรัฐบาลหรือไม่มีคติที่ตรงกับผม ก็ขออย่าให้ตื่นตัว ถ้าใครตื่นตัวเราทำตามกฎหมายผมไม่ยอมนะ กฎหมายมันต้องสำคัญดิใช่ไหมล่ะ ผมเป็นคนที่พูดแบบนี้คุณอาจจะคิดว่านายกพูดอย่าพูดคายพูดไม่เพราะ แต่คำพูดมันไม่สามารถจะวัดคนได้ทุกอย่าง คนเรามันอยู่ที่จิตใจและการกระทำนะไม่ใช่ว่าพูดเพราะอะไรมันจะดีไปทุกอย่าง ผมพูดอย่างนี้ผมเป็นทหารใครมีอะไรบอก ทีนี้การทำงานของรัฐบาลต้องใช้เวลาในเครื่องพิสูจน์ วันนี้เศรษฐกิจมันยังย่ำแย่ผมคิดว่าไม่เกินห้าปีข้างหน้า ประเทศไทยจะมั่นคง ประชาชนจะมั่งคั่ง
ยั่งยืน ทุกวันเลยมังกังยังยืน อีตายแล้วกู
ใครล้อเลียนนายกใครล้อเลียนรัฐบาลมีความผิดถึงขั้นติดคุก ใครเมื่อกี้ล้อเลียนใครคนไหนอะฮะ คนไหน ล้อเลียนนายกรู้ไหมว่าผิดคุกผิดกฎหมายรู้ไหมล่ะชื่ออะไรชื่ออะไรคนชื่ออะไร
ชื่อผู้แก่ครับ
พูดชัดๆดิชื่ออะไร
ว่าชื่อผู้แก่
อะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรชัดๆดิ
ชื่อปูนแก้วครับ
นายพูนแก้วรู้ไหมการล้อเลียนนายกมันมีความผิดรู้ไหมล่ะ
รู้ครับ
แล้วล้อเลียนนายกทำไม
แล้วผมแหลงว่าไร ผมไม่แหลงจะเกาที กูโยใจใจดู ไอ้เปียกนู่นก็ยืนเปลจะไม่แลงแล้ว กูบอกแล้วว่าเพื่อว่าอย่ามายอไปแก่กู เหนื่อยแล้วกูแหละ
ชื่อพูนแก้ว
ครับ
มีการศึกษาไหมล่ะ
เรียนครับ
เรียนโรงเรียนไหน
เรียนนาใหญ่ครับ รุ่นแรกเลย เรียนพอจ้อง
ภาษาอังกฤษมีไหม
มีครับ
พูนแก้วสะกดยังไง
P A อูน
พูน
K A L แก้ว
พอจ้องสอนหลักสูตรไหนมีตัวอูนเหรอภาษาอังกฤษมีเหรอ ตัวอูนมีเหรอ
มีครับ
อยู่ไหน
อยู่ข้างตัวเอ็นครับ
ร้องทำไมเด็กหน้าโรงร้องทำไมฮะ ไอ้พวกนายกก็ร้องทำไม
อย่าไปกู้แรกเลยจะกระเสย คนแรงนายกกัน ไอ้เรื่องแรกกู้แรกเลย เงียบจริงอะไรมันกล้าจริงอะจ้ะ ไอ้เรื่องเนี่ย
คนไทยต้องร่วมใจสามัคคีกันนะ เราเรียนนายกทำไมเมื่อกี้
ผมไปแรกเลยที่ ผมย้อนแก่เกิน
นายบุญแก้วทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นเป็นอะไร
เครียดครับ
เครียดทำไมทำใจให้มันมีความสุขอยู่ผมเป็นนายกไม่เครียดกว่าคุณหรอปัญหาทุกอย่างมาลงที่นายกทุกอย่างแล้วคุณจะเอาอะไรเครียดทำไม คุณไม่ชอบนายกทำงานเหรอ
ชอบบางจริงครับ
ทำไมรัฐบาลคอสอชอทำงานมันผิดพลาดอะไรไม่อะไรที่ไม่ดีมั้ง เรื่องอะไรที่คุณชอบ
ผมชอบ รักษาความสงบแห่งชาติ อันนี้เห็นได้ชัดครับ เมื่อก่อนตลาดนัดคนพลุกพล่านเดินยากตอนนี้สงบเหลือแต่แม่ค้าแล้วครับ
สงบแบบนี้ดีไหมล่ะ
ดีครับแต่อย่าให้นานแรงครับ เครียดที่ตายแล้วผม เครียดไปเลยทำปลือแล้ว
คนเราอย่าขี้เกียจสิ คุณพูดแต่เรื่องความลำบากยากจนถ้าคุณไม่ขี้เกียจคุณก็ไม่ลำบากใช่ไหมล่ะทำงานสิ
ไม่ได้ทำอะไร ของก็เพลงลงเพ จนก็ดีตายเนี่ย
รู้แล้วว่าลำบากยากจนแล้วทำไมไม่บริหารมันดีล่ะ คนที่เกิดมาจะยากจะจนมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลหรอกมันอยู่ที่หัวหน้าครอบครัวจะทำยังไงฮะ นี่บางคนมีรถตั้งสามสี่คันแต่ละบ้านเอาไปไหนกันล่ะคุณขี่กันทันไหมล่ะผ่อนทันไหมซื้อรถทำไมต้องซื้อของนอกทำไมไม่ซื้อของไทยอ่ะ
ซื้อรถไทยรถใหญ่กับรถรุ่นนี่ครับ ไปท่ายางผลัดกันรุ่นตัวใดจึง จนแรงได้เลย เดือดร้อนพวกเราจนกันดีตายเลย ของในลาดก็แพงทั้งปี กี่มินเคยเกลือดีปรีใบกรูดแพงเป้
อะไรก็ที่มันแพงแพงที่สุดอะไรแพงอ่ะ
ลูกบวบ
เขาขายยังไง
เหลี่ยมละสิบบาท หน่วยหนึ่งแปดเหลี่ยมนู่นกินแล้ว กินปลือ
ประชาชนต้องหัดมากินผักกันบ้าง คนไทยเรานี่อายุต้องยืนเหมือนคนญี่ปุ่นนะ เราพยายามอย่ากินเนื้อสัตว์สิ กินผักกันบ้าง เนื่องจากอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญอิ่มกายด้วย กินผักนี่กินเจเนี่ยเขาว่าหน้าตาสวยคนอายุเจ็ดสิบแล้วกินผักหน้าตายังสวย
อย่าออก กินเจหน้าตาสวยผมไม่เชื่อ ผมเห็นวัวกินละเอียดไม่เห็นหามสักตัวที พวกอีตาย ของแพงตั้งเป้
ต่อไปนี้ประชาชนชาวไทยต้องร่วมใจกันประหยัดนะ ในภาวะที่มันเดือดร้อนตอนนี้ต้องประหยัดก่อน อะไรที่ราคาแพงอย่าไปซื้อมันสิอย่าไปกิน
โอ้จนแรงนุกนะ จนแรงมาปลือว่าจริงที่แพงอยากกินล่ะ แกงไม่ใช่เคยกินปลือพอไม่ถามแล้ว นี่ถ้าจานแพงแล้วไม่อุ้งกี่เตยกันเลยทีนี้ พอนุกแล้วนายกนี่ทีนี้ จัด อีตายกันแล้วผม ของแพงทั้งปี
อะไรที่รู้ว่าราคามันแพงเราปลูกไว้กินเองสิเราอย่าไปซื้อดิ ปลูกไว้กินเองอะไรที่แพงอ่ะ
ตอนนี้หมูแพงกับ
ทำไมไม่ปลูก
อ๋อ ประเทศน้อยปลูกหมูลาวทีนี้
ต่อไปหนึ่งครัวเรือนเลี้ยงหมูไว้หนึ่งตัวไม่ต้องไปซื้อ หมูหนึ่งตัวเลี้ยงไว้กินเองหนึ่งครัวเรือนเข้าใจไหม
ไอ้เราแกงตีโลดิครับ
ไอ้ที่เหลือก็ ถือเอาพอดีทีแกงดิ ที่เหลือก็ทำแผลไว้
ก็ลูก รอลงแล้วมั่ว แล้วเดินปลูกวงอยู่นี่แล้ว
เศรษฐกิจพอเพียง เรามีที่ดินไม่ต้องมาก เราทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามทฤษฎีใหม่นะ สวนเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยดีที่สุดมีทั้งนาข้าวมีทั้ง เล้าหมูเล้าไก่เรามีทั้งพื้นที่ที่เราจะเพาะปลูก คืออยู่แบบพอดีอย่าไปฟุ่มเฟือยมากมายดิ อะไรที่ราคามันแพงไม่ต้องซื้อเราปลูกไว้กินเองเลย
ว่าเราปลูกว่าเป็นก้อนหมด
อะไร
ต้ม แปลงว่าใบกรูดเรา และไม่รอใจ ทุกรัฐบาลเลย ให้พอได้เป็นนายก เรื่องอื่นทำไม่ทำไม่รู้แต่เรื่องก้อนต้มนี่พร่ำกันทุกรัฐบาล มันใจสักที ใจรากต้มมันชนก็เป็นในทำเนียบว่าปลือ
ใบกระท่อมนี่มันเป็นของที่ไม่ไม่ดีผิดกฎหมายและไม่ดีต่อสุขภาพแล้วคุณจะกินทำไมฮะ หยุดไปเลยท่อมไม่ไม่ต้องกินหยุดไปเลย
จนแหลงให้แล้วจนไม่ติดหรอก จนลองติดเขาแล้ว
ทำไมไม่กินใบกระท่อมมันอยู่ไม่ได้มันตายไหมฮะ คนไม่ได้กินใบกระท่อมมันตายอ่ะ
มันไม่ตายไม่ใช่มันไม่กลายบายเต่าได้
ไอ้รัฐบาลนี่ก็ไม่อยากจะไปโค่นมันหรอกใบกระท่อม แต่ในพื้นที่ภาคใต้นี่ใบกระท่อมมันเต็มพื้นที่ รัฐบาลทางมาเลเซียก็ได้มีกฎออกมาว่าประเทศไทยถ้าอยากจะรวมกลุ่มอาเซียนเราต้องโค่นใบกระท่อม ไม่ให้มียาเสพติด ประเทศมาเลเซียบอกว่าถ้าประเทศไทยไม่โค่นใบกระท่อมออกเขาจะไม่คบค้าสมาคมมีอะไรก็ไม่ปรึกษากัน
หัวมาเลก็ปลูกเป็นรายราย มาเลมันฉลาดก็ย้อนให้คนไทยก้อนต้ม ต่อไปก็ต้องต้มมาเลมาขายเมืองไทยใบสิบบาท คนทุ่งใหญ่ต้องซื้อต้มมาเลใบสิบบาทก็แล้ว
โอ้นี่มันเป็นแผนการของประเทศมาเลเซีย
โอ้เวอร์ตันเบลอ
ฮะ อะไรว่าอะไรเมื่อกี้ว่าอะไรฮะอะไร
แหลงตะวันแหละ ฟังตันกัตตาบัตกันแล้ว